เอาละครับเพื่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนครับไปดูตัวเกม Mirm ครับผม หลังจากที่ Mirm นั้นได้ปล่อยคลิปออกมาต่างๆนานาครับหลากหลายเลย วันนี้ผมจะพาเพื่อนครับไปดูในส่วนของตัวเหรียญซึ่งเหรียญที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับมันคือเหรียญที่มีชื่อว่า Dogma ครับจากข้อมูลที่ผู้พัฒนาให้มาครับเขาจะโฟกัสไปในเรื่องของ Dogma ครับเพื่อให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยผลิต Darksteel ครับแล้วก็ใช้ Darksteel เนี่ยผลิตเป็นเหรียญโดรนขึ้นมาครับเพื่อที่จะนำมาสร้าง Dogma โดย Dogma เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆครับผมก็คือ หนึ่ง ก็คือกลุ่มผู้เล่นครับ กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ปกครองเซิร์ฟนั่นเองครับมีส่วนร่วมนะครับมากๆเลยในส่วนของเหรียญ Dogma เนี่ยที่จะใช้ Dogma นะครับในการประมูลกิจกรรมต่างๆครับมีกิจกรรมอะไรบ้าง boss field นะครับแล้วก็ world boss ยึดเหมืองแล้วก็ภารกิจในการยึดปราสาทนั่นเองครับ
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับสำหรับเอกาลอนจีตอนนี้ก็มีแพ็กทาง Over Top Up จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ดูราคากันได้นะครับราคาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือราคาเพชรและก็ราคาแต้มไมล์ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ Over Top Up ครับ
ก่อนที่เราจะไปรู้ความสำคัญของเหรียญ Dogma ครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันก่อนละกันเพื่อทำความเข้าใจกันใหม่ครับ เริ่มแรกเนี่ยโปรแกรมของการ staking นะครับในตัวของ Dogma เนี่ยก็คือเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องใช้เหรียญโดนะครับที่ craft มาจาก Dark Steel นั่นเองครับ โดยจะใช้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญ Hydra นะครับ ใครที่ยังไม่มีเหรียญ Hydra นะครับก็ไปซื้อเหรียญ Hydra กันมาเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอามา staking ครับทั้งสองนะครับผมก็จะใช้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะออกมาเป็นหนึ่ง Dogma นั่นเอง ในสัดส่วนที่จะแบ่งจ่ายนะครับในส่วนของที่เราจะนำเหรียญโดแล้วก็ Hydra เนี่ยเข้ามา staking เนี่ยเขาก็จะทำการแบ่งจ่ายตามสัดส่วนที่เรา staking เข้ามานะครับตรงนี้นะอ่าพอเราได้ Dark Steel ครับเราก็จะ craft เป็นกล่องตรงนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่อง Dark Steel นะครับอย่างเช่น หนึ่งแสน Dark Steel เนี่ยก็จะได้ หนึ่ง กล่อง และเอา หนึ่ง กล่องเนี่ยมา craft เป็นเหรียญโดนะครับแล้วก็เอาเหรียญโดนะครับกับ Hydra เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ staking เข้าไปนะครับในระบบเนี่ยก็จะทำการประมวลผลให้กับเรานะครับว่าจะได้จำนวน reward หรือ Dogma เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะแบ่งตามสัดส่วนนะที่เราใส่เข้าไปนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเราเนี่ยก็จำเป็นนะครับต้องทำการเชื่อมต่อ wallet นะครับผมในส่วนของข้อมูลจากผู้พัฒนาเนี่ยให้มานะครับเราดูตรงนี้ครับจากกราฟนะครับที่เราจะเห็นนะอันนี้ก็คือหนึ่งไตรมาสนะครับก็คือไตรมาสแรกนะไตรมาสแรกไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่ห้านะครับนี่คือโปรแกรมที่เขาสร้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับตามเพื่อนๆเลยก็แล้วกัน เรามาดูตั้งแต่เคาน์เตอร์ที่หนึ่งนะครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่หนึ่งก็คือ เก้าสิบ วันเราจะเห็นตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือคือ เก้าสิบ วัน อันนี้คือ เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันอ่าเราจะเห็นตรงนี้นะครับอ่าทุกๆ เก้าสิบ วันนะครับเราก็จะเห็นว่า สาม เดือนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมเราจะเห็นได้ว่า reward หรือรางวัลนะครับที่เขาจะแบ่งจ่ายให้กับคนที่ staking นะครับเหรียญ Dogma เนี่ยอย่างเช่นนะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับผมก็จะให้หนึ่ง Dogma เลย ถ้าเราดูรูปนี้นะหนึ่งบล็อกตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือมีเหรียญโดนอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Hydra จะรวมเป็นหนึ่งบล็อกตรงนี้ และก็จะแบ่งจ่ายออกมาเป็นหนึ่ง Dogma อย่างนี้ครับผม และถ้าเรามาเปรียบเทียบข้อมูลนะครับจากที่กราฟก็คือหมายความว่านะครับหนึ่งบล็อกตรงนี้ครับผม supply หนึ่งบล็อกตรงนี้ ก็จะแบ่งจ่ายนะครับในรอบแรกของไตรมาสแรกเนี่ยจะแบ่งจ่ายให้เป็นหนึ่ง Dogma นะครับแต่ไตรมาสที่สองนะครับผ่านไป เก้าสิบ วันหรือหนึ่งอ่าสามเดือนนะครับสามเดือนเนี่ยรางวัล reward จะลดลงนะครับครึ่งหนึ่งนะจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจะเหลือบล็อกอยู่ ศูนย์จุดห้า บล็อกนะครับก็คือตัดครึ่งออกไปเลยนะครับเราก็จะได้จำนวนเป็น Dogma ลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองครับก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับที่เขาจะแบ่งจ่ายจากการ staking นั่นเองครับทุกๆสามเดือนนะครับก็จะตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งอันนี้ก็คือเขาเรียกได้ว่าเป็นการบริหารเพื่อให้ supply นะครับของเหรียญ Dogma เนี่ยไม่ได้เยอะครับผมออกไปโดยปริมาณจำนวนของตัวเกมที่เราเล่นของ Mirm นะครับก็จะเล่นในระยะยาวราคาก็จะคงตัวไปเรื่อยๆจนกว่าทุกๆสามเดือนครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ supply นะครับมันน้อยลงไอของเหรียญ Dogma มันน้อยลงนั่นเองครับโอเคนะครับเพื่อนๆอาจจะเข้าใจเนาะจำนวนทั้งหมดนะครับนี่จำนวนทั้งหมดที่เขาวางไว้นะครับต่อแผนก็คือ เก้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ เก้าสิบ ล้านเหรียญ Dogma ที่จะเป็น reward หรือรางวัลให้กับผู้ staking นั่นเองครับอ่าก็จะแบ่งจ่ายตามจะบ่งบอกได้ว่ามีข้อดีเยอะมากๆนะครับประโยชน์ในการทำโปรแกรมแบบนี้ครับก็คือเพื่อควบคุมราคาเหรียญครับให้ supply ที่เพื่อนๆขุดจาก Darksteel เนี่ยเพื่อที่จะ craft เป็นเหรียญโดนแล้วก็เอามา staking เนี่ยไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับเกิดการควบคุมราคาเหรียญให้อยู่ในช่วงระยะเวลาของตัวเกมด้วยเหมือนกันทำให้เกมเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่มันยืดยาวนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าเหมือน Play to Earn ที่เราเคยเล่นแต่ก่อนนะครับก็มีแต่ earn ออก earn ออกไม่มีการควบคุมราคาเหรียญนะครับตัวเกมมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับผู้เล่นก็จะหายไปอะไรแบบนี้ครับอย่างที่สองประโยชน์ที่มันจะได้จริงๆก็คือจะเพิ่มมูลค่าของ Dogma เพิ่มขึ้นครับ ยิ่ง Dogma มันหายากนะครับ ความต้องการของ Dogma มันก็จะยิ่งหายากเหมือนกันครับ มูลค่าของมันมันก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มขึ้นครับ supply demand ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมาครับ โปรแกรมที่จะทำให้ Dogma มีมูลค่านั่นเอง ก็คือการ drain หรือการเผาเหรียญครับ ระบบการเผาเหรียญของตัวเกม Mirm ครับ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะเห็นหน้านี้นะครับ หน้านี้คือฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ในการควบคุมราคาเหรียญ Dogma ในเกม Mirm ครับผม เราจะเห็นโหมดนี้ก็คือเป็นโหมดบอสนั่นเองครับอ่าระบบนี้ทำยังไงครับ ระบบนี้เขาเรียกว่าระบบโหวตนั่นเองครับโหวตกันยังไงครับผมทุกๆวันจันทร์เนี่ยก็จะทำการรีเซ็ตเพื่อที่จะหาว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับมีการโหวตนะครับมีการโหวตโดยใช้เหรียญ Dogma เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเขาก็จะแข่งกันนะเราจะก็จะเห็นนะครับในตามรูปก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอ่าอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับที่มีทำการโหวตนะครับโหวตอะไรครับผมทุกๆการโหวตครับค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆครับต่อเซิร์ฟเวอร์ยิ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับมีการประมูล World Boss และก็ Field Boss เนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับก็จะทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นเติบโตไปด้วยกันครับเติบโตยังไงครับผมเรามาดูฟังก์ชันนี้ครับ นี่เราก็จะเห็นนะครับทุกๆเซิร์ฟเวอร์นะครับอย่างเช่นแปดเซิร์ฟเวอร์ครับเขาจะทำการคำนวณครับผมว่าเขาก็จะเอาแปดเซิร์ฟเวอร์สมมุติว่าเขาเปิดทั้งหมดนะทั้งหมดเขาเปิดอยู่ที่แปดเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะเอาเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดครับหารด้วยสองหารด้วยสองครับ ก็จะตัดทิ้งอยู่สี่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะให้อันดับอยู่ที่สี่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไหนที่สามารถโหวตนะครับ Field Boss และก็ World Boss ได้ตามอันดับนะครับอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์สามนะครับโหวตได้อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เจ็ดโหวตได้อันดับสองเซิร์ฟเวอร์สองโหวตได้อันดับสามนะครับและก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์หกโหวตได้อันดับสี่ครับเขาก็จะเอาอันดับสี่เซิร์ฟเวอร์แค่นี้ให้มี Field Boss และก็ World Boss ครับผมนี้ก็จะสามารถอัญเชิญ Field Boss และก็ World Boss ได้นั่นเองครับถ้าสี่เซิร์ฟเวอร์ที่มีการโหวตได้น้อยที่สุดครับในสัปดาห์นั้นก็จะไม่มี Field Boss และก็ World Boss ให้เซิร์ฟนั้นตีครับผมโอเคไหมเพื่อนๆอาจจะเข้าใจกันนะครับหรือบางคนอาจจะไม่เข้าใจครับผมขอสรุปง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับผมว่ายิ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนครับสามารถ craft เหรียญ Dogma ได้เยอะหรือเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับมีการซื้อ Dogma ได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะครับในการที่จะอัญเชิญบอสและก็ Field Boss ที่จะทำให้ตัวละครนะครับในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆน่ะมีของที่ขายในตลาด Marketplace ให้กันมีการเทรดและตลาดมันก็จะคึกครื้นทำให้เศรษฐกิจในเซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยเติบโตครับผมนี่คือสิ่งที่สำคัญสำคัญครับถามว่า เราเป็นผู้เล่นธรรมดาครับไม่ได้มีงบมีอะไรเราไม่ทำการโหวตได้หรือหรือเปล่าก็มีสิทธิ์ครับผมทุกคนมีสิทธิ์ว่าจะโหวตหรือไม่โหวตนะครับหรือบางคนอยากจะโหวตเพื่อที่จะให้กิลด์ของตัวเองนะครับหรือเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเนี่ยเติบโตนะครับมีเศรษฐกิจคล่องตัวนั่นเองครับมีการซื้อขายเทรดของกันได้ดีนั่นนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญนะครับเพราะว่าถามว่าในอนาคตนะครับก็จะมีการรวมเซิร์ฟอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับไปได้ไกลกว่าเพื่อนนะครับพอรวมเซิร์ฟเนี่ยตัวละครมันก็จะ ไกลกว่าเพื่อนๆนั่นเองครับการสร้างรายได้เนี่ยมันก็จะเยอะกว่าชาวบ้านปกติครับอ่าทีนี้เรามาดูกันครับในส่วนของถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับได้ติดอันดับหนึ่งในสี่อย่างอย่างเช่นนะในตัวอย่างนะครับติดอันดับหนึ่งในสี่เนี่ยถ้าตีบอสนะครับก็จะได้รับรางวัลบอสนั่นเองครับรางวัลบอสเนี่ยก็จะมีการกำหนด rank ด้วยนะครับว่า เซิร์ฟเวอร์ไหนที่ทำการประมูลได้สูงที่สุดนะครับตามอันดับทำการตัดหารสองออกมาแล้วนะครับผมก็จะได้ในตัวของรางวัลหรือกล่องบอสเนี่ยรางวัลก็จะดีกว่าชาวบ้านนั่นเองครับเอออันนี้ก็จะโอเคหน่อยนะครับซึ่งมันทำให้เกิดความยุติธรรมครับยิ่งเซิร์ฟเวอร์ไหนประมูลได้เยอะครับรางวัลบอสก็จะได้เยอะนะครับมีคุณค่ามากกว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นที่โหวต ไม่ได้ติดอันดับนั่นเองครับโอเคนะครับผมเพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจแล้วแหละว่า Dogma เนี่ยมีความมีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้และก็ Dogma เนี่ยก็ยังใช้ในอีกหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่นในส่วนของการยึดเหมืองนะครับอ่าการยึดเหมืองเนี่ยก็จะมีการประมูลด้วยนะเพื่อที่จะเอาเข้านะครับโจมอ่าเพื่อที่เอาเข้าต่อสู้กันใน war นะครับ war ยึดเหมืองนั่นเองนะแล้วก็ war ปราสาทนั่นเองครับก็จะใช้ Dogma ทุกอย่างครับในการประมูลเราก็จะได้เห็นว่าความสำคัญของ Dogma นี่สำคัญมากๆนะครับในตัว Mirm พฤติกรรมการเล่นเกมนะครับของนักเล่นเกม Play to Earn เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบแบบใหม่ล่าสุดเลยและที่ผมได้เห็นมาว่าระบบของเหรียญ tokenomics นะครับผมที่ตัวเกม Play to Earn ที่ทำออกมาเนี่ยทาง Mirm เนี่ยได้พัฒนาออกมาในรูปแบบแบบนี้ครับซึ่งผมมองได้เห็นว่าทำให้เกิด community ในตัวเกมเนี่ยมันมั่นคงนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะสามารถไปได้ในระยะยาวนั่นเองครับซึ่งต้องขอบคุณทาง Wemix นะครับได้ทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้พฤติกรรมของผู้เล่นเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะขุดแร่แล้วก็ earn อย่างเดียวนะครับนี่ทำให้ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเลยนะครับทั้งเซิร์ฟและก็ทั้งเกมเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการใช้เหรียญหรือโทเค็นนะครับซึ่งเหรียญมันก็จะมีมูลค่าของมันครับเพื่อเพราะว่ามันมีความต้องการในตัวเกมของมันอยู่แล้วใช้ในตัวเกมอยู่แล้วครับโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับกับข้อมูลใหม่ๆสำหรับ Mirm นะครับมีข้อมูลอะไรใหม่ๆผมจะนำรีบนำมาฝากให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยครับเพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆใน ตัวเกมนะครับ ข้อมูลไหนที่ผมตกบกพร่องนะครับ เพื่อนๆก็ติชมกันได้ในใต้คอมเมนต์ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม